สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูบดสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะคั่วให้มันสุก เติมน้ำนิดหน่อย ปกติบ่ต้องเติมน้ำก็ได้นะครับ เพราะว่าคั่วไปนี่น้ำเนื้อในหมูมันจะออกมาเองนะครับ น้ำนัวน้ำหยังมัน อยู่ร้านส้มตำก็มีขายนะครับ ลาบหมู ลาบเนื้อ
ตอนนั้นว่าสินึ่งข้าว
อันนี้แม่ค้าตัวจริงครับ แม่ค้ามือหนึ่ง
แซ่บที่สุด
มือหนึ่งเฮ็ดมือเดียว
เห็นมือเดียว
มือหนึ่งไขว่หลัง เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกนะครับ พอแล้วครับ สุกแล้ว
เอาไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
เอาเผ็ดพอดี อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นกินข้าวเช้า
ใส่ ข้าวคั่วเยอะๆใส่
เอาครับ มาปรุงกันเลย ผงนัว พริกนะครับ น้ำปลา
คุณชายชอบแบบไหนคะ
ใส่บักนาวครับ บาดนี้ เปรี้ยวจี๊ด อุ้ย เปรี้ยวแล้ว ใส่หอมแดงลงไปครับ สูตรลาบหมูนี่ หอมแดงนี่สุดยอดที่สุด ดับกลิ่นคาว แล้วก็อย่าลืมใส่ มันจะมีหอมรวม ทำการคนแล้วครับ นี่ครับ เป็นหยังคือว่าบ่ต้องใส่น้ำตอนคั่วนี่ คือว่าน้ำมันจะออกนี่เห็นบ่
แต่อันนี้แม่ค้าชอบมีน้ำนะคะ
แล้วใส่น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อยครับ
ลดความเปรี้ยว
แล้วนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักกะรอทานได้เลย นี่ครับ ผักสดๆครับ อยู่ในถัง เตรียมไว้ให้ลูกค้า
ลูกค้าจะได้ไม่รอนานนะคะว่านี่
ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับ
นี่แม่ค้าขออนุญาตใส่หอมเยอะๆนะคะเพราะว่าชอบ ใส่หอม กินผักเยอะๆ
เสร็จแล้วก็ใส่หอมลงไปครับเรียบร้อยคน พอแล้วละ
เอาเขามาหอมหลายๆ อืม
เรียบร้อยครับตักใส่จานพร้อมทานครับ